หากผู้หญิงคนหนึ่งจะทน ก็มีเหตุผลข้อเดียวเท่านี้ ลองคิดดู
สงสัยว่าเป็นที่น้ำดื่มเนี่ยครับ
เออ น่าจะใช่
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อยู่ดีๆคนงานก็ท้องเสียกันหมดเลย
ครับ
แล้วที่นี่มีเกลือแร่ไหมคะ
ใจเย็นไหมใจเย็นไหม
น่าจะมีอยู่ที่ห้องพยาบาลนะครับ
นั้นตอนนี้บอกคนงานให้หยุดทานอาหารก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวให้ดื่มน้ำเกลือแร่แทน
ครับ ครับผม
เดี๋ยวฟ้าไปเตรียมให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ผมไปช่วยคุณฟ้านะครับ
กาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะพี่เขต นี่ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพลอย
ค่ะ นี่ทานคู่กับเค้กแล้วอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยป้อนค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
อ้าวอย่าพลอยป้อนพี่เขาปากเลอะนั่นนะ
ครับจับพี่เชษเอง
ค่ะ
เด็กๆนี่น่ารักจริงนะ สมนั่นก็กิ่งทองใบหยกกับเรา
เก่งใจเย็น
ทานน้ำเกลือแร่แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ใจเย็นใจเย็นเจ้านายไปแล้วเรามา ทนอีกนิดทนอีกนิดนึง
พี่คะ
ครับ
ให้เขาดื่มน้ำเกลือแร่แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ค่อยๆจิบค่อยๆจิบเก่งใจเย็นใจเย็นเย็นไม่ต้องรีบนะช้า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 ๆเลย
คุณนายเนี่ยสวยแล้วยังใจดีอีกเนาะ
นั่นสิ คุณเขตนี่เลือกเมียไม่ผิดจริงๆนะแม่สุดยอดจริงๆ
เมาเอ้ยจ้ะ
ไปชุ่มให้เสียงโอ้ยคนนี้ พอดีชมเจ้านาย
คุณอาคะ ฟ้าว่าจะเอาน้ำดื่มเนี้ยไปตรวจเพื่อหาสารปนเปื้อนที่ทำให้คนงานท้องเสีย คุณอาว่าดีไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ผมเห็นด้วยครับ
ชิทำเป็นนางฟ้าแสนดี คิดจะขโมยซีนคุณหนูพลอยของฉันเหรอ ไม่มีทางซะละ
เดี๋ยวพลอยขอตัวก่อนนะคะ
ไปไหนอะลูก แล้วกัน <laughs> คุณเขตตามสบายนะ
ครับคุณอา
เกิดเรื่องแล้วค่ะคุณหนูพลอย คนงานนะสิคะ ไม่รู้กินอะไรกันเข้าไปค่ะ ท้องร่วงกันหมดทุกคนเลยล่ะค่ะ อ๋อแต่น้าเนี่ยจะมีเรื่องมารายงานคุณหนูนะคะ เรื่องแม่ฟ้าสางนะคะ
ทำไมเหรอคะ นางฟ้าสางก็ท้องร่วงด้วยเหรอคะ
โอ๊ยไม่ได้ท้องร่วงล่ะค่ะ ก็คือตอนเนี้ยนางนั่นนะคะ มันเล่นบทพยาบาลผู้แสนดีอยู่นะคะ ช่วยเหลือคนงานทุกคนเลยล่ะค่ะ
งั้นเหรอคะ
ค่ะอีนางผู้หญิงคนนี้นะคะคุณหนูมันร้ายเงียบนะคะ ท่าทางเนี่ยมันจะคบไม่ได้ มันน่ะท่าทางจะจับคุณเขตแน่ๆเลยล่ะค่ะคุณหนู
แต่ตอนนี้พี่เขตอยู่กับพลอยนะคะ
งั้นคุณหนูอะดึงตัวคุณเขตไว้นานๆเลยนะคะอย่าให้แม่ฟ้าสางอะได้หน้าสมใจนะคะ
ได้ค่ะนะสาลี
สวัสดีครับลุงแสง
สวัสดี
จำผมได้ไหมครับ ผมบดินทร์ ลูกคุณพ่อบัญชาที่โรงเลื่อยศักดิ์สุวรรณนะครับ
น้องคุณเขตครับจำได้สิพ่อหนุ่ม มีธุระอะไรเหรอ
พอดีที่โรงเลื่อยของเราเนี่ยคนงานป่วยท้องเสียกันหมด เราต้องรีบส่งไม้ด่วนเลยขาดคนนะครับ เลยจะมาถาม ลุงแสงว่าพอจะมีคนงานไปช่วยทางผมได้หรือเปล่า
อ๋อได้ ตอนนี้งานในไร่ก็ไม่ค่อยมีคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันยังไงก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วเดี๋ยวลุงจะจัดคนงานส่งไปให้นะ
ขอบคุณมากครับ
คนงานมาป่วยเกือบหมดโรงเรื่อยแบบนี้ งานที่จะต้องส่งลูกค้าวันนี้คงไม่ทันแน่
อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปครับ ครับ คุณอาครับผมมีเรื่องด่วนจริงๆผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เชิญเถอะ
พี่เขตจะไปไหนเหรอคะ พลอยยังไม่ได้อวดสวนญี่ปุ่นที่เพิ่งตกแต่งใหม่เลยอะค่ะเราไปดูกันนะคะ
น้องพลอยครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นโอกาสหน้านะพอดีพี่ไม่ว่างจริงๆพี่มีธุระด่วนมากพี่สัญญานะครับ
ไม่เอาอะค่ะนะคะพี่เขตนะ
นี่ลูกพลอยถ้าคุณเขตเขารีบขนาดนี้แสดงคงเป็นเรื่องสำคัญ ว่าแต่ว่าที่โรงเลื่อยมีปัญหาหรือเปล่าครับ
ครับคุณอาที่โรงเลื่อยตอนนี้เนี่ยพนักงานทุกๆคนท้องเสียกันหมดเลยครับ
ฮะ โอ้แย่
เหรอคะ งั้นเราให้คนงานที่รีสอร์ทของเราไปทำงานแทนคนงานที่โรงเลื่อยไหมคะคุณพ่อนะคะคุณพ่อ
ก็ได้จะได้ไม่เสียงานคุณเขตด้วยดีไหมครับ
ไม่เป็นไรครับคุณอาผมว่า มันจะรบกวนเกินไปครับแล้วพนักงานที่รีสอร์ทไม่น่าเหมาะกับงานที่โรงเลื่อยครับ ผมขอ ไปก่อนนะครับ
ครับผม ทางเราเนี่ยจะรีบส่งไปให้ด่วนเลยนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
ดีมาก
เป็นไงกันบ้างครับ
พี่เขตพอดีผมโทรคุยกับลูกค้าแล้วครับทางเราเนี่ยยอมเสียค่าปรับเพราะเราส่งงานช้าเองนะครับ
ดี ตัดสินใจได้ดีแล้วก็เร็วมาก
เขต คุณฟ้าเนี่ยเขามาช่วยดูแลคนงานของเรานะ หนำซ้ำเนี่ยยังเอาน้ำที่คนงานดื่มเนี่ยไปตรวจที่อนามัยด้วย
แล้วเขามาวุ่นวายอะไรครับคุณอา
เปล่าเลยครับพี่เขต คุณฟ้าเนี่ยมีน้ำใจมาก ถ้าไม่ได้คุณฟ้าเนี่ยโรงเลื่อยของเราคงวุ่นวายน่าดูนะครับ
ใช่ ไอ้น้ำที่คนงานดื่มเนี่ยเขาไปตรวจพบว่ามันมีสารปนเปื้อนอยู่
ท้องเสียคงจะไม่มีแรงกันใช่ไหมคะ
นี่ค่ะพลอย
พลอยให้เขาทำกะเพราไก่ไข่ดาวมาให้นะคะทานเยอะๆนะคะจะได้มีแรง
เยอะเลยนะคะค่ะ นางเมี่ยง มานี่ มาเอาอาหารของคุณหนูพลอยใส่ใจดีไปแจกให้คนงานสิ มาสิ เร็วๆ
เดี๋ยว ว่าแต่ถ้ากินไปแล้วมันจะกรีแตกหรือเปล่าจ๊ะนาสาลี
นี่นางเมี่ยงอย่ามาสู่รู้นะ แกนี่ อุตส่าห์เอามา ให้มิ่งในดำ
ครับ
ไม่ได้ป่วยใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เร็วมาอาหารไปแจกให้พวกคนงานกินนะ
ครับครับ
น่ากินมากเลยคุณหนูพลอยนี่ใจดีมากเลยนะคะ
อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะคุณนา
กะเพราไก่ไข่ดาวใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ คือตอนนี้อย่าเพิ่งให้คนงานทานอาหารรสจัดหรือว่าอาหารหนักๆนะคะต้องให้ทานพวกข้าวต้มใส่เกลือหรือว่าโจ๊กไปก่อนเพื่อให้ลำไส้ไม่ทำงานหนักนะคะ
รู้ดี
เดี๋ยวหายแล้วค่อยทานกันนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
มาแล้วไง
ถูกของคุณฟ้าแล้วล่ะครับ คุณฟ้าเธอดูแลมันตั้งแต่แรก ปล่อยให้เธอดูแลเถอะ ถ้าคุณหนูเนี่ยไม่รู้เรื่อง ก็อยู่เฉย
ๆนี่นาย
ทานข้าวต้ม
ต้มไปก่อน นอกจากสวยแล้วนะใจดีฉลาดยังรอบรู้นี่ถ้าไม่ได้คนเจ้านายผู้หญิงนะไอ้พวกนี้ไม่หายจากท้องเสียหรอก
พี่เขตคะ โชคดีนะคะที่คนงานไม่เป็นอะไรมาก พี่เขตอย่าเครียดเลยนะคะ
คุณฟ้า
คุณรินคะ ฟ้าเอาน้ำแล้วก็ผ้าเย็นมาให้ค่ะ
ขอบคุณครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ ผมกำลังอยากได้ผ้าเย็นอยู่พอดี
ฟ้าเอาอาหารมาให้คุณดินด้วยนะคะ เห็นว่าตอนกลางวันน่ะคุณดินยังไม่ได้ทานอะไรเลยไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โห
ทานเยอะๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ คุณฟ้าก็ยังไม่ได้ทานอะไรเหมือนกันเนี่ยแถมยังต้องมาดูแลคนปกติแบบผมอีก
ขอสารภาพตรงๆเลยนะคะ คือ ฟ้าเอาข้าวกล่องที่คุณพลอยซื้อมาอุ่นให้คุณดินต่างหากค่ะฟ้าไม่ได้ลงมือทำเองหรอก
แต่ถึงยังไงก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
เธอไม่ใช่ผู้หญิงสาธารณะ ไม่จำเป็น ที่ต้องไปช่วยเหลือผู้ชายคนอื่นนอกจากฉันที่เป็นเจ้าหนี้ของเธอ
ฉันไม่มีที่ไป จึงยอมให้เธอคอยรังแกกันซ้ำๆ